ข้าวหิวข้าวเลยกินข้าวพร้อมน้องเฟิร์สดีกว่า นะพอแค่นี้นะเดี๋ยวค่อยเล่นกันอีกนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยตายแล้วลื่น
เอ๊ะฝนตกทุกวันช่วงนี้ หญ้าก็รกแฮะถอนหญ้าให้ยายดีกว่า ถอนยากจริงเลยแถวนี้เนี่ย เออ ยายเราคงเหนื่อยนะที่ถอนหญ้าแบบนี้ดีกว่า อืมถอนแค่นี้ก่อนแล้วกัน เอ้าสกปรกไปเลยต้องรีบล้างเท้าแล้วเชื้อโรคทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่ไง ล้างตรงนี้ดีกว่า อืมน่าจะได้แล้ว ไปดีกว่า เจ๊ครับมีอะไรกินบ้างครับ
อ่ะ มีกับข้าวยายทำมาแล้ว
โอเคครับ
ไปดูดีในครัว เออเย็นแล้วค่อยมาเล่นกันใหม่นะ นะเด็ดนะเดี๋ยวยายไปกินข้าวหิวข้าวเลยกินข้าวพร้อมน้องเฟิร์สดีกว่า นะพอแค่นี้นะเดี๋ยวค่อยเล่นกันอีกนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยตายแล้วลื่น
เป็นไรครับยาย
ลื่นน้ำนะลูกลื่นน้ำที่น้องเฟิร์สเดินเมื่อตะกี้ที่เท้าเปียกอะลูกเท้าหลังอย่าทำแบบนี้นะอันตรายลูกยายเจ็บสะเอวแล้ว
เออผมขอโทษครับยายเมื่อกี้ผมลืมเช็ดเท้าอะครับ
โอ้ยตายแล้วหมาก็มารุม โอ้ยเจ็บสะเอวจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเบาๆหน่อยลูกยายเจ็บสะเอวโอ้ยหมาก็จะมาช่วยช่วยไม่ได้หรอกลูกเอลวีน ยายปวดสะเอวแล้ว โอ้ยต้องไปหาหมอแม่เนี่ยโอ้ยเจ็บจังเลยคราวหลังไม่เอานะลูกนะ
ครับ
ลื่นน้ำอย่างนี้เดินอย่างนี้อันตรายต้องเช็ดเท้าก่อนก่อนเข้าบ้านนะลูกนะ
ครับ
คราวหลังนั้น อย่าทำแบบนี้นะนี่ดีนะที่เป็นยุนยายถ้าทวดล้มขึ้นมาทำยังไงอะลูก ทวดยังไม่ค่อยสบายไม่ค่อยแข็งแรงเดินไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ด้วย
โอเคครับยายผมขอโทษนะครับเดี๋ยวผมรีบเช็ดน้ำให้แห้งเลยนะครับ
นี่มาเช็ดเสีย
ลืมเช็ดเท้าจนได้ ไม่ได้เรา ดีนะที่ยายเรายังแข็งแรงอยู่อะ